ได้เป็นไวรัลในสื่อโซเชียลหลังจากที่มีการทุบอาคารกระทรวงยุติธรรมหลังเก่าที่อยู่ข้างๆประตูไซซึ่งเป็นมรดกตกทอดมาตั้งแต่สมัยยุคราชอาณาจักรลาวเพื่อสร้างเป็นสวนสาธารณะและร้านขายของที่ระลึกขึ้นมาแทนซึ่งได้รับการสนับสนุนค่าก่อสร้างจากแผนกการค้ามณฑลยูนนานประเทศจีนจำนวน 300,000 ดอลลาร์ซึ่งมีการดำเนินการก่อสร้างโดยบริษัทที่ปรึกษาและก่อสร้างจากมณฑลยูนนานโดยประเทศจีนซึ่งเรื่องนี้นะคะไม่ได้มีการเปิดเผยว่ามีการสนับสนุนค่าก่อสร้างโดยหอการค้าพร้อมกับมีการรับสัมปทานด้วยหรือไม่โดยบางคนนะคะก็ได้แสดงความคิดเห็นว่าจริงๆเนี่ยน่าเสียดายเพราะว่าเป็นตึกที่สวยงามที่สร้างเอาไว้ในยุคที่ยังเป็นราชอาณาจักรลาวก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นสปป.ลาวโดยนี่เป็นมรดกของราชอาณาจักรลาวโดยแท้แต่ไม่ได้อนุรักษ์ไว้เลยและตอนนี้หลายคนก็บอกว่าเพราะเหตุผลแบบนี้แหละถึงทำให้อัตราเงินเฟ้อในลาวเนี่ยมีผลกระทบต่อค่าเงินกีบมาตลอดเพราะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์จนถึงเดือนพฤษภาคมค่าเงินกีบก็ยังคงอ่อนค่าลงเรื่อยๆเพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์อัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ 25.4% ส่วนเดือนมีนาคมถึงแม้จะลดลงมานิดนึงอยู่ที่ 24.9% แต่ว่าในเดือนเมษายนอัตราเงินเฟ้อก็ขึ้นไปอยู่ที่ 24.92% และล่าสุดเดือนพฤษภาคมอัตราเงินเฟ้อลาวก็อยู่ที่ 25.8% แน่ซึ่งมีบางคนมาบอกนะคะว่าตอนนี้ถ้าเกิดแลกเงินกีบเป็นเงินบาทตอนนี้ที่ตลาดนอกอยู่ที่730กีบต่อ1บาทไทยไปแล้วซึ่งอัตราเงินเฟ้อลาวนั้นเรียกว่าอันตรายมากเขาบอกว่าตอนนี้เหมือนกับว่าคำสาปแช่งจะเป็นจริงความจริงอยู่ที่กลุ่มบริหารประเทศแต่ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเจ้าแขวงลาวบอกว่าไม่มียุคไหนหรือว่าสมัยไหนที่ลาวนั้นจะเจริญรุ่งเรืองได้กับยุคนี้อีกแล้วต้องขอบคุณผู้นำพรรคที่พาประชาชนมุ่งหน้าสู่ความเจริญแล้วก็สร้างถนนหนทางมากขึ้นทุกคนต้องกล่าวคำว่าชมเชยโดยล่าสุดนี้ค่ะคุณบุญเหลือศรีไซวรวงศ์ผู้ว่าการธนาคารกลางลาวได้ประกาศว่าอัตราเงินเฟ้อของลาวนั้นน่าจะยังคงสูงไปจนถึงสิ้นปีเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่จะลดอัตราเงินเฟ้อลงให้เหลือตัวเลขตัวเดียวภายในปี 2024 นี้โดยล่าสุดผู้ว่าการธนาคารกลางลาวได้กล่าวในการประชุมระดมความคิดเห็นเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ในการจัดการกับภาวะเงินเฟ้อที่ยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยอัตราเงินเฟ้อของลาวพุ่งสูงสุดอยู่ที่ 41.26% เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่ผ่านมา แม้ว่าจะมีแนวโน้มลดลงนับแต่นั้น แต่ว่าอัตราเงินเฟ้อก็ยังคงอยู่ในระดับตัวเลข2หลัก ซึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดแรงกดดันทางด้านเงินเฟ้อก็มีอยู่หลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาเชื้อเพลิง ก๊าซธรรมชาติ แล้วก็ราคาสินค้าที่ลาวนั้นจะต้องนำเข้า โดยมีราคาไม่แน่นอน รวมถึงการอ่อนค่าของสกุลเงินของประเทศ หรือว่าเงินกีบลาว หากเปรียบเทียบกับค่าเงินบาทไทย และดอลลาร์สหรัฐ ก็จะยิ่งส่งผลให้สถานการณ์อัตราเงินเฟ้อนั้นยุ่งยากมากยิ่งขึ้น และยากต่อการรักษาราคาสินค้านำเข้าให้ต่ำกว่าระดับปัจจุบัน โดยคุณบุญเหลือได้เน้นย้ำถึงวิธีการแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยเน้นถึงความสำคัญของการสร้างความตระหนักรู้ของสาธารณชน เกี่ยวกับสาเหตุของภาวะเงินเฟ้อ และมาตรการที่รัฐบาลลาวได้ดำเนินการเพื่อแก้ไขปัญหา และเรียกร้องให้ผู้เข้าร่วมประชุมดูแลประชาชนให้มีความเข้าใจที่กว้างมากขึ้น เกี่ยวกับสถานการณ์และยุทธศาสตร์ที่ถูกนำมาใช้เพื่อลดผลกระทบของอัตราเงินเฟ้อลาว ซึ่งในปีที่ผ่านมานั้น ธนาคารกลางลาวเคยตั้งเป้าหมายในการลดอัตราเงินเฟ้อลงให้เหลือ 9% โดยแนวทางที่ดำเนินการไม่ว่าจะเป็นการใช้นโยบายการเงิน การส่งรายได้จากการส่งออกเข้าสู่ระบบธนาคาร และการปรับอัตราแลกเปลี่ยนให้สอดคล้องกับกลไกของตลาด ซึ่งถึงแม้ที่ผ่านมาจะมีการวางแผนงานเอาไว้ทั้งหมดตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ แต่ว่าเป้าหมายที่จะลดลงให้อัตราเงินเฟ้อต่ำกว่า 10% ก็ไม่เคยบรรลุผลสักครั้ง แม้จะได้มีการให้คำมั่นทั้งจากประธานของประเทศ คุณทองลุนศรีสุฤทธิ์ที่จะนำทางเศรษฐกิจลดการพึ่งพามากขึ้น และจะมีการส่งเสริมการประกอบภายในประเทศ เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง แต่ว่าเศรษฐกิจของสปป.ลาวในปัจจุบันก็ยังคงไม่มีสัญญาของการพัฒนาที่มีนัยสำคัญ และการพึ่งพาการนำเข้าเพื่อการบริโภคภายในประเทศอย่างหนักของลาวนั้นก็ยิ่งมีความท้าทายเพิ่มมากขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้สปป.ลาวได้มีการประกาศว่าจะทำให้ประเทศหลุดจากกลุ่มประเทศด้อยพัฒนา โดยมีการเลื่อนเป้าหมายมาแล้วถึง 3 ครั้ง ซึ่งล่าสุดน่าจะขยายไปปี 2026 เพราะว่าตอนแรกเคยมีกำหนดเอาไว้ว่าจะหลุดออกจากประเทศด้อยพัฒนาในปี 2021 แต่พอเกิดผลกระทบจากโควิด-19 ก็เลื่อนไปปี 2024 แต่ว่ารายงานที่ออกมานั้นก็ไม่ได้เปิดเผยถึงรายได้ ไม่ได้พิจารณาถึงสภาพเศรษฐกิจและอัตราเงินเฟ้อ ก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้สปป.ลาวยังมีเป้าหมายในการหลุดจากประเทศด้อยพัฒนาเหมือนเดิมหรือไม่ โดยบางคนก็บอกค่ะว่าคนลาวหลายๆ คนเข้าใจว่าการที่ประเทศลาวเนี่ยราคาสินค้าแพงกว่าในประเทศไทย เพราะว่าคนลาวนั้นรวยกว่า แต่ก็มีคนลาวบางคนมาแย้งค่ะ ว่าตอนนี้ในสปป.ลาวมีความทันสมัยที่สุดยอด เพราะว่าล่าสุดในนครหลวงเวียงจันทน์ได้มีจอแสดงผลคุณภาพอากาศเป็นแบบเรียลไทม์ที่ตั้งอยู่หน้าหอประชุมแห่งชาติ ซึ่งภาษาที่ปรากฏนั้นก็มีทั้งภาษาลาวและภาษาอังกฤษ ปีที่แล้วในเวียงจันทน์ก็มีการทำฝาตะแกรงท่อระบายน้ำใช้เองได้แล้ว แล้วก็มีบางคอมเมนต์นะคะ บอกว่าตอนนี้ในสปป.ลาว ความเจริญในประเทศวัดกันที่ป้ายแล้วเหรอเนี่ย ไม่แน่ใจเลยว่าการที่มีจอ LED แสดงถึงความทันสมัยที่สุดของประเทศหรือยัง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าดูสิ ที่ล่าสุดมีคนลาวออกมาประกาศในสื่อโซเชียล ว่าถ้าเกิดสิงคโปร์แอร์ไลน์ลงไปจอดที่ลาวหรือว่าเขมรคงจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหรอก แล้วก็มีการบิดเบือนข่าว แล้วก็พาดพิงถึงประเทศไทย แต่ว่าความเป็นจริง ทั่วโลกเขาต่างชื่นชมประเทศไทย ว่าจัดการรับมือได้อย่างฉับไว รวมถึงผู้นำสิงคโปร์ก็ได้ออกมาประกาศขอบคุณประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ทุกๆประเทศ ชื่นชมประเทศไทย ว่ามีแพทย์และกลุ่มพยาบาลที่ช่วยดูแลอย่างดี ในฐานะคนไทยหลายๆ คนที่เขาเห็นคอมเมนต์แบบนั้น คงจะยอมรับไม่ได้ ว่าทำไมคนลาวถึงได้มาประกาศลงสื่อ และก็บิดเบือนความจริง การที่คนลาวมีทัศนคติไม่ดี แล้วก็ไม่มีความรู้ที่ถูกต้อง นี่แหละคือสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจลาวในปัจจุบันนี้ ขนาดค่าเงินลาวมีปัญหามาตั้งนานแล้ว แต่ยังเข้าใจผิด คิดว่ายิ่งค่าเงินอ่อน ต้องใช้เงินกีบมาแลกเงินบาทเยอะ นั่นหมายความว่าคนลาวรวย รวยมากกว่าคนไทยเยอะ ขนาดข่าวที่ออกในประเทศลาวตอนนี้ ว่าธนาคารแห่งสปป.ลาว ได้ออกกฎระเบียบมาควบคุมเงินตราระหว่างประเทศ ซึ่งตอนนี้มีการกำหนดและบังคับให้นักลงทุนต่างชาติ ต้องเปิดบัญชีธนาคารตามที่กำหนดในประเทศลาว ก่อนที่จะทำธุรกรรมทางการเงิน คนลาวยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลเรื่องนี้เลย ปัญหาค่าเงินกีบของลาวที่อ่อนมาก คนลาวแทบจะไม่มีความรู้ในเรื่องนี้ และตอนนี้ลาวยังบังคับให้นักลงทุนต่างประเทศ ต้องเปิดบัญชีธนาคาร ทั้งสกุลเงินกีบลาว และสกุลเงินต่างประเทศ กับธนาคารพาณิชย์ในประเทศลาว ซึ่งกำหนดระยะเวลาให้ต้องดำเนินการภายใน 15 วัน หลังจากได้รับใบอนุญาตประกอบธุรกิจ หรือว่าข้อเสนอลงทุนที่ได้รับการอนุมัติในสปป.ลาว แบบนี้นี่แหละ คนลาวควรจะพิจารณาได้แล้วว่าค่าเงินของลาวนั้นมีผลและอัตราเงินเฟ้อก็อยู่ในระดับที่เรียกว่าวิกฤต